ไล่กูจะได้
หนูโตแล้ว
โตแล้วหนูไหนโตแล้วเนี่ย
ก็หนูชาตรีไงพี่ พี่ยิ้มอะไรจำหนูไม่ได้หนูน้องพี่นะเนี่ย
มึงน้องกูเนี่ย
ใช่
ก็แสดงว่าปุ๊บปั๊บแล้วโตเลย
หนูโตแล้ว
พอกล่าวแล้วโตเลย
โตเลย
ลิเกนะมันต้องให้กูเข้าโรงซะก่อนแล้วมึงจะออกตอนไหนก็ได้นี่มึงมา
ไม่ต้องไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวนี้ลิเกแม่ครัวเขาสั่งมาเลยหนูกินข้าวน้ำพริกปลาทูนะแล้วก็ต้มประกาศโอ้โหชั้นหนึ่งเลยอร่อยมากเลยเยี่ยมยอดเลยเขาบอกว่าไอ้หนูหนูพรเทพลูกเชื่อแม่นะลูกนะคนที่นี่ตาถึงหนูต้องเล่นไวๆนะลูกนะ
เหรอ เหรอ
ใช่
ให้เล่นไวๆเหรอ
ใช่
คอยดูนะถ้าซื้อมาม่าให้ลูกหลานกินกูจะตบให้กลิ้งเหี้ย มาหนูเหรอเนี่ย
ใช่หนูโตแล้ว
หนูชาตรีเหรอ
จ้ะ
นึกถึงเนี่ยเล่นกลางวันหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้
ทำไมล่ะ
นึกถึงสมัยก่อน
ทำไมล่ะ
อีตอ นกูเป็นหนุ่มอะ
ทำไมล่ะพี่
เล่นเรื่อง เนี่ยเล่นกลางวันอย่างเงี้ยเล่นเรื่องพระสังทอง
อ่าฮะ
มีหัวหน้าอยู่คนหัวหน้าคณะแบบมึงเนี่ย แก่ก็มึงเยอะแก่รุ่นกูตอนนี้เนี่ย
เหรอ
กูยังหนุ่มเท่าไอ้คนนั้นได้อะ
เหรอ
ไม่ให้กูเป็นสังทองเป็นเอง
เหรอเด็กๆก็ไม่มาให้เล่น
60 กว่าแล้วเป็นสังทอง
อุ้ยตายน่าเกลียดเนาะเด็กก็ไม่มาให้เล่นเนาะ
พูดแล้วพูดหนูอย่างนั้นพูดหนูอย่างนี้
อ้าว
คนดูนั่งดูก็พูดพะเลาะแม่แม่ตาแม่ตาช่วยตังด้วยเขาจะจับตังส่วงน้ำอยู่แล้วพูดไปชัด
อ่าฮะ
จับตังส่วงน้ำแล้วช่วยหนูด้วยเขาจะจับตังส่วงน้ำ
อืม อืม
แม่อย่างคนนั้นลุกขึ้นมาหน้ากลัวจะหมั่นไส้กลับบอกอย่างมึงไม่ต้องถ่วงแล้วถีบลงไปเลย จะได้เสด็จ
เออเด็กๆก็ไม่มาให้เล่นเนาะอยากเล่นเป็นพระเอกตัวเอง
อย่างมึง นี่เนี่ย วัยรุ่นก็เยอะแยะมาให้เล่นเล่นเอง
แหม
ขยันซะด้วย
เราก็เล่นเลยเราจะรู้เหรอว่าเราจะอยู่เล่นอีกกี่ปี
มึงจะไปไหนอ่ะ
ช้าร้อยไวเด็
ไปอ่ะ
ทำไมนะ
เดี๋ยวบ่าย 3ต้องไปขึ้นเครื่อง
เครื่องอะไร
หนูต้องไปพับจรวดที่ญี่ปุ่น
ฮะ
อ๋อนี่ เนี่ยเด็กเด็กที่พิจิตรนะ
อ๋อที่ตามหาพ่อเหรอ
นั่นแหละ
อ๋อขี้หมูอ่ะ
ไม่ใช่หนูพับเครื่องบินไปแข่งที่ญี่ปุ่น
อ๋อไอ้เด็กคนนั้นล่ะเหรอ
ครับ
ไอ้อย่างนี้โตแน่นะ
โตแล้ว